เฮ้ยตะวันที่ไหนวะเนี่ยตะวันเพื่อน อย่าบอกว่าหลงทางอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวเลย เอ๊ะตะวัน ไม่พูดอะไรอะ เมื่อกี้เห็นวัดอยู่นี่ครับเข้าวัดหน่อยดีกว่า อันนี้ทางไหนเข้าวัดวะ เฮ้ยเอานี่เจอแล้ว อ่ะตอนลงลงลงก่อนลง เฮ้ยตะวันทำไมไม่พูดเพื่อนเป็นไรอ่ะ อ๋อเอ๊ะอย่าบอกนะว่าเองไปผ่าฟันคุดมาใช่ไหม ใช่เพื่อน อ๋อไม่ตอบไม่พูดด้วยโอ้อะไรออกมาวะ ได้ เฮ้ย
เอาโยมมาทำอะไรเนี่ย
เอ้า ไอ้ตะวันตอนไม่ก่อนตอนไม่ก่อนเพื่อน
มาทำอะไรที่วัด
นมัสการครับหลวงพี่
เอาครับ
ว่าแต่ว่า
เอาแล้วนี่โยมมาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีผมหลงทางกับเพื่อนครับว่าจะไปในเมืองสักหน่อยแต่หลงทางเฉยเลย
เอาครับ
จะไปไอ้ข้างหลังนี่วัดหรือเปล่าครับใช่วัดไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ ว่าแต่เออหลวงพี่อยู่คนเดียวเหรอ
อ๋อก็อยู่คนเดียว มีเพื่อนหนึ่งคน
หรืออยู่คนเดียวเหรอวะไม่น่าใช่นะอ๋อโอเคครับงั้นผมขอตัวไปดู
แล้วเพื่อนคุณไม่พูดเหรอครับเนี่ย
อ๋อเขาไปผ่าฟันคุดมาครับเขาเลยพูดไม่ได้ เขาไปผ่ามาเขาไปผ่ามา
โอเค
เขาไปผ่ามา เอ่อห้าซี่ครับห้าซี่
โอเคโอเคครับ
โอเคครับอ่ะ ตามไปตามไปครับผมขอไปก่อน ตามไปเราไปดูวัดดีกว่า
ครับ
อะไรวะเนี่ย เจ้าไปแล้ว โคตรมืดเลยว่ะไฟก็มีอยู่ดวงเดียวเนี่ย อุ้ยอุ้ยเชี่ยตอนเสียงอะไรวะสัตว์ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ วัดร้างปะเนี่ย เออ อุ้ยอะไรวะเนี่ยเข้าไปดูกัน ทำไมมันร้างแบบนี้วะ สิ อุ้ย ตะวันเข้าดิ ดูดิ แม่งโคตรน่ากลัว ได้ยินเสียงอะไรวะเสียงแบบเออ
อ้าวโยม
เอ้ย เอ้ยใครเนี่ย
ตรงนี้มันเข้าไม่ได้นะ
น่ากลัว อ๋อ แล้วทำไมเข้าไม่ได้ครับเออเออเออหลวงพ่อ
อ่ามัน ต้องบำรุงนะ
บำรุงหลวงเนี่ยอ๋อโอเคครับ
เอาเป็นว่า โยมสองคน หลงมาใช่ไหม
ใช่ครับพอดีว่าจะเข้าตัวเมืองแต่หลงอ่ะ
เดี๋ยว อาตมาพาไปพักที่กุฏิแล้วกันแล้วค่อยออกไปที่เช้า
อ๋อโอเคครับ อ่าได้ครับได้ครับ อ่าตอนตามมาเพื่อนตามมา ตอนตามมาดิ เอาไปไหนวะอ๋ออยู่นู่นตอนนั้นมาดิ
โยมเพื่อนโยมมานี่แล้ว
อ๋อ อ้าวใช่เหรออ๋อโอเคครับหลวงพ่อ ครั้งนี้ ไปดีกว่าไปต่อ
ระวังงูไง
มีงูเลย
มันค่อนข้างรกน่ะ
โอเคครับโอเคครับเจ้าไปแล้วห้องน้ำที่ไหนครับห้องน้ำ
น้ำก็เดินหาแล้วกันอาตมาก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้เข้านานแล้ว
ได้ครับ
โยมพักกุฏินี้แล้วกัน
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นมัสการครับนมัสการ
มีอะไรก็เรียกได้นะอาตมาอยู่กุฏิข้างๆ
ข้างข้างนู้นหรือข้างนี้ เอ้ยเอ้ยตอนนั้นสิ
ข้าง
อ๋อโอเคครับตะวันมาดีเพื่อนจะไป มาดี แบบไปทำอะไรกับตอนนั้นอะ ไม่แปลกดีไหม อุ้ย หน้าต่าง หน้าต่าง โอ้ยน่ากลัวเลย ตะวันมาดีสิเพื่อน ไปไหน ลงมาเราไปนอนด้วยว่ะง่วงนอนจัดเลย อุ้ย ไม่มาแล้วตะวันว่ารีบขึ้นไปนอนเลยรีบรีบนอนรีบจบไป มึงจะนอนบนเก้าอี้หรือนอนตรงเสื่อ อ๋อโอเคงั้นกูนอนตรงนี้ก็ได้วะ วันนี้เพื่อนเปิดตามทำมะเขือเราปิดดี เดี๋ยววิเลยจำสแกร์มาไงบ้า
2 hours later.
เอ้ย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 หยุดหยุด เอ้ยหยุดไอ้เหี้ยหยุดหยุดไอ้สัตว์ ตีกูทำไม
ห้องน้ำ
อ๋อเข้าห้องน้ำอ๋อไปเดี๋ยวไปแล้วเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ยยุงกัดทำไงน่ะบ้าเปล่า
ไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิด ชิบหายแล้วให้เปิด ห้องน้ำไหนไม่รู้เลยอ่ะตรงไปก่อนนั่น เออหนาว อุ้ย ตะวันไอ้สัตว์เสียงอะไรอ่ะ มึงก็รีบเราไปดิมึงก็รีบเข้าเกิน
เสียงนกเสียงกา
วะกูเข้าด้วยกูเข้าด้วยกูกลัวกูเข้าด้วยเดี๋ยวลงประตูดิ ลงประตูเฉย
เข้าอีกห้องหนึ่งไป
โอ้โห ล้างมาไหนกัน งงจัดเลย เดี๋ยวโทรแป๊บนึง อือหือโคตรวังเวงเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยน่ะตะวัน มีเสียงไหมเสียงอะไรอ่ะ
เสียงนกเสียงกาเพื่อนไม่ต้องคิดอะไรมาก
โอ้โห โอ้โห เออชิบหายแล้วกู ไม่เอาไม่หยุดแล้วนะวะ อุ้ย รู้เสียง โอ้ย <coughs> ล้างมือไหนวะ มันใช่หรือเปล่าวะ <coughs> กูก็ว่าใช่ว่ะไอ้สัส โอ้ my god โอ้ ไอ้เหี้ย เอาไป มึงมองไม่ได้ถึง อ่ะมองทางนู้นอ่ะมึงลองมองดูดิ
ไหน
อ่ะเห็นไหมน่ะ
ก็
มึงเห็นไหม
ทำไมก็พระไง
อ่ะไอ้เหี้ยอะไรมึงลองดูดิ มันแขนขาด
ไม่เขาจะไปจุ่มซอสมะเขือเทศมันก็ได้
เรื่องของมึงเหอะไอ้เหี้ยกูไปนอนแลกศาสตร์ไอ้เหี้ยน่ากลัวเลย เดี๋ยววิ่งก่อนเพื่อนเลย ไอ้เหี้ยฝนตกอีกชิบหายแล้วกู อุ๊ย ฝนตกหลังชิบหายละเฮ้ยเอาหลวงพ่อนี่เอาเลยครับหลวงพ่อนมัสการ
โยมอย่าไปใส่ใจ
อุ้ย อุ้ยหลวงพ่อผมว่าไม่ใส่ใจแล้วนะน่ากลัวจังอะ
อย่าไปใส่ใจ เสียงพวกนั้นเลย
โอ้โห มันจะเผา
ไปนอนเถอะโยม
ไปหลวงพ่อ ผมจะนอนนั่นหลวงพ่อ ตอนเข้าน้ำเอ้ยที่นอนด้วยแม่งรู้เรื่องแบบนี้ กูนอนไม่ลงแล้วแต่มึงนอนไปเลยเดี๋ยวกูเฝ้าให้ วิ่งมันมากี่เจ้าเสียงอะไรเยอะ อย่าบอกนะว่า มันมาจากเสียงบ้านหลังนั้น ไม่ได้บ้านเลยกุฏิหลังนั้นด้วย ไอตะวันตื่นก่อน อุ้ยโอ้ยสวนละอ่ะตะวันไปกลนสะดังแล้วเพื่อนไม่ลงเลย ตามมาตามมาตามมานะ เพื่อนเดี๋ยวไปกุฏิหลังนี้ว่ะ เขาได้ยินเสียงจากร้อง
อืม
นั่นแหละไปไปไป มันต้องมีพลังงานบางอย่างอยู่กับคุณได้ เอ้ยดูรอบๆดิเอ้ยระวังตกด้วยจังหวะนี้ ตะวันกูไปแล้ว โอ้โหแม่งอยู่ต่อหน้าตาเลยเหี้ย ลูกตาขาดครึ่งนึง หลวงพ่อครับหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อ
อืมอะไรโยมโวยวายอะไร
หลวงพ่อล่ะหลวงพ่อเลยเฮ้ยตกเลย
โยมใจเย็น
หลวงพ่อจะยังไงอะดูดิหลวงพ่อจัดการห
ค่อยๆคุย หลวงพี่
ลวงพี่ หลวงพ่อจัดการไหมหลวงพ่อจัดการไหมผมไม่ไหวอะ มันเดินไปเรื่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อุ้ยอุ้ยเอาวะหลวงพ่อจัดการเลยหลวงพ่อเอ้ยเอ้ยหลวงพ่อมันได้หลวงพ่อ เฮ้ยหลวงพ่อมันวิ่งมา
โยมหนีไป
เฮ้ย อุ้ยตะวันเกือบโดนกูตะวันเกือบโดนกูตะวัน ตะวันอยู่นี่กูหนีไม่ได้ตะวันกูไม่อยู่แล้วกูวิ่งแล้วเหี้ยเนี่ย ตะวันเราได้ตะวันใครข้างหลังมึงวะน่ะหลวงพ่อเหรอหรือหลวงพี่วะ ตะวันไอตอนน้ำผีอยู่หลังมึงไหนกลับบ้านแล้วไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย
โยมรออาตมาด้วยโยม